สุดยอดเลยบรรยากาศ สุดยอด สุดยอด แล้วนะคะเนาะ หมดหนูยิ่งอยากได้คนติดอยู่ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หนูอยากได้คนติดอยู่ ดีค่ะนะ ช่องยายวัน ดีชาแนลนะคะ วันนี้ก็ให้มาดูนะ บนสทรห้ามาดูบรรยากาศที่สวยงามนะ แล้วก็จะมีกรมหลวงชุมพรนะ กรมหลวงชุมพรนะ พระบรม นะ อันนี้คือท่านกรมหลวงชุมพรนะคะ ก็คนมาเยอะเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวยายวันจะให้ดูบรรยากาศสวยงามมาก ร้อนหน่อย แต่ก็ทนนะ ร้อนแต่ก็ทนนะคะ ก็ เป็นบรรยากาศที่สวยนะ สวยมากนะ สวยไหมทุกคน สวยไหมคะ ร้อนหน่อยก็ต้องทนเนาะ เนาะ เพื่อความสวยงามนะ เพื่อให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูบรรยากาศที่สวยงามนะ เป็น เป็นวิวที่สวยงามมากนะทุกคนนะ อยู่ที่นี่นะ เขาบอก พัทยา นะ Welcome <laughs> บอก Welcome นะ Welcome นะ Welcome นะ พัทยา สวยงามนะ นะ ดู ดู ดูอย่างนี้ก็ได้สวยนะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปนะ สวยไหม นะ อันนี้คือ โอ้ย ถ้าขึ้นมาเมื่อเช้าลืมขึ้นมาตรงนี้ก่อนเนาะ ถ้ามาตรงนี้ก่อนถ้าจะสวยนะ ตอนพระอาทิตย์ขึ้น น่าจะสวย ก็คนเยอะนะ คนกำลังเยอะ กำลังมานะ ข้างล่างที่เราได้ยินเสียงก็คือ ตรงข้างหน้าเราที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็จะเป็น สะพานนะคะ ที่จะไปเกาะล้านเนาะ นะ ที่จะไปลงเรือเกาะล้านนะทุกคนตรงเนี้ยนะ เห็นปะ เนี่ย เห็นไหม เราจะไปขึ้นเรือตรงนี้นะคะ ถ้าจะไปเกาะล้านนะ แล้วก็ไปซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ เนาะ มีการจำหน่ายตั๋วนะ สามสิบบาทนะ สามสิบบาทเนาะ แล้วเราก็ไปกลับก็คนละหกสิบบาทนะทุกคนเนาะ ก็มีรถไปกลับนะคะ ถ้าเราไม่อยากไปเรือโดยสารก็มีเรือยอชต์ต่างหากนะ แต่เราต้องเหมาเอาเองนะ อันนี้ก็ก็เป็นวิวบรรยากาศนะที่ยายวันเอามาฝากเนาะอันนี้ก็คือบนสทรห้านะคะเป็นอะไรที่สวยมากนะ สวยสวยสวยนะ ตรงนี้ดิ <laughs> มี go back you can sit there <laughs> เช่นเช่นเช่น จะเป็นบรรยากาศอีกที่หนึ่งที่สวยนะ อย่างนี้สวยไหม สวยไหมทุกคนแต่ตอนนี้ยังไม่ร้อนนะยายวันยังสู้อยู่เดี๋ยวร้อนๆแล้วคงคงคงจะไม่ได้ละ นะตรงนี้มันมันเป็นลานโล่งนะที่เราจะเห็นได้ทุกอย่างของพัทยานะ เราจะเห็นหมดนะ เราจะเห็นหมดพัทยาเนาะ พัทยากลางนะนี่คือพัทยากลางพัทยาใต้อยู่ทางนู้นเนาะ อันนี้จะเป็นแถวพัทยากลางแล้วที่เราเห็นนั่นก็จะเป็น หน้าเซ็นทรัลนะ นะหน้าเซ็นทรัล หน้าสถานีตำรวจนะคะตรงนู้นนะแล้วไปนู่นก็จะเป็นพัทยาเหนือนะข้างในนู่นนะ ก็ ก็เยาวันก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดู อันนี้อันนี้อันนี้คือไม่แปลกไม่แปลกนะคะเพราะว่า ก็จะมีคนมาบนบนแล้วก็แก้บนนะการเสียงดังเมื่อกี้คงจะเป็นการจุดประทัด นะของทุกคนที่มาแก้บนขอแล้ว ได้อะไรสมที่คิดนะขอแล้วได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ขอโชคขอลาภขอบารมีขอ การเรียนขอการสอบนะได้หมดที่กรมหลวงชุมพรนะคะเขตอุดมศักดิ์นะ ก็ท่านก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่อยู่ใน ในไหนในในยังไง <laughs> ยายวันก็ลืมไปแล้วนะก็เป็น ฐานทัพเรือสัตหีบนะจะเป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์ของแกอยู่ตรงในข้างในนี้ก็เป็น กรมหลวงชุมพรอุดมเขตนะคะ เป็น <laughs> เป็นบุคคลที่ยายวันชอบมากนะก็รู้สึกว่า ดีใจนะที่ได้มาขึ้นท่านแล้วก็จะขอพรท่านนะว่า ขอให้คลิปของยายวันปังๆสักคลิปหนึ่งนะได้มีเงินมีทองใช้นะโดยไม่อาศัย ไม่อาศัย ใครอาศัยตัวคนเอตัวคนเดียวนะนี้ก็ ก็มาข้างบนนะมาให้ เอฟ ซี ดูนะ มุมมองต่างๆของพัทยานะ ว่ามันเป็นยังไงนะ ถ้าเราอยู่เรารู้จักใช้ชีวิตอยู่ก็ก็ไม่เดือดร้อนนะ อันนี้เป็นสวยๆนะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปของเยวันขอบคุณนะคะที่ที่ให้โอกาสเยวันวันนี้ก็ยังไงก็ ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะ กดให้เยวันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ